ฮัลโหลฮัลลี่ <laughs> เที่ยงแล้วเที่ยงประมาณเที่ยงเท่าไหร่นะคะ เที่ยงสิบนาทีแล้วเนาะ เที่ยงสิบนาทีแล้ว ใครหิว วันนี้เจเจ วันนี้จะไปทำ ไปดูก่อนว่ามีจะทำอะไร เที่ยงแล้วนะคะ เมนูเร่งด่วนแต่จะออกสไตล์เจเจหน่อยนะ อาจจะไปดูก็มีอะไร อะไรสไตล์กว่าเลยจะไปทำซอสสปาเกตตี้ซอสซอส ซอสสปาเกตตี้ก็เป็นแป้งเนาะทำมาจากแป้งเหมือนขนมจีนบ้านเราเนาะไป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 กับวีวี มีอะไรไปวิธีทำซอสนะคะ ไปแนะนำโอ้ ฮัลโหลฮัลลี่ ฮัลโหลฮัลลี่ฮัลโหลฮัลลี่ ซอส วีวีก็มีนี่ค่ะ ถ้าเป็น หนึ่งท่านก็ประมาณนี้ก็พอแล้วอาจจะเศษหน่อย นะคะ โดเซกระป๋องหนึ่งพอ โดเซหมายถึงว่า มะเขือเทศที่สำเร็จมาก็เปิดฝาจุกตึก นะคะ ถ้าสอง ไม่ซอสนี้ถ้าเศษอาจจะสองกระป๋อง ถ้าสองสามกระป๋องก็ได้ ดูสิ ผักสดสดวิวีไปเอาไปจากสวนวิวีนี่ ซอส Tomaten mix ชนิดแล้ว กับหอม อาจจะนี่ค่ะเห็ดวิวี อันนี้เห็ดมาจากอิตาลีนะคะเขาจะทำสวยมากเป็น เป็นเห็ดที่แพงมาก แพงแพงแต่ อ่าสไตล์ปินส์ สไตล์พินส์ สไตล์ปินนะคะ ก็จะแช่ใส่น้ำแล้วก็ไปลงในใส่ซอสก็ได้นะคะ เพราะว่า แทนเนื้อสัตว์ เพราะว่าพวกเราไม่กินสัตว์ <laughs> สัตว์คืออะไรวะท่านสัตว์คือ เนื้อ ตระกูลเนื้อเนื้อทั้งหลายเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อต่างๆ เนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อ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 ไม่มีวันนี้วิวิจะทำเป็น อุ้ยสปาเกตตี้ไม่มีก็ทำเป็นสปัสซลี่นี่แหละมีอะไรก็ทำแต่ นะคะ เราก็จะตั้งหม้อไว้ต้ม ต้มอันนี้มันไม่นานนะคะสิบนาทีนะคะเพราะเขาเส้นเล็ก เส้นเล็กนิดเดียวสปัสซลีดู เขาจะมีมักกะโรนีสปัสซลีสปาเกตตี อุ่นอุ่นฮอลลี นะคะ ตั้งหม้อไว้ต้มประมาณ เจ็ดถึงสิบนาทีนะคะ อย่าให้เละนะคะ เดี๋ยวจะไม่อัล al dente al dente วิธีทำซอส หม้อนี้วิจะทำไว้ซอส หอม หัวใหญ่ กระเทียม หั่นชุบชุบชุบชับสับให้กันเลยชับชับชับแล้วก็ลงไป อาจจะเหยาะน้ำมันพืช ไม่ใช่น้ำมันพืชหรือว่าจะเหยาะน้ำมันนิดนิดนึงหรือจะเหยาะ olive oil เพราะว่าเป็นน้ำมันที่มีคุณค่าสูง เหยาะลงไปในหม้อนิดนึง ขั้นตอนที่แรกนะคะจำไว้นะคะ เหยาะน้ำมัน olive ลงไปในหม้อหนึ่ง ช้อน นิดหนึ่งหนึ่งช้อน หรือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จำไว้นะคะ ตามปริมาณที่เราจะทานมีกี่ท่านกี่ท่าน ซอสสปาเกตตี้นี้ ซอสมักกะโรนี่นี่เขา ไม่หมดเราก็ใส่ตู้ใส่ รัดใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้ได้นะคะ ก็จะมี นี่ค่ะพระเอกของเราหั่นหั่นกระเทียม หั่นกระเทียม สักครึ่ง หก สักหกกลีบหนึ่งสองสามสี่ห้าหอมนี่ไม่ต้องปานีเลยหอมนี่ใส่ลงไปเลยหอม เราทานหอม หอมหอมอะไรเป็นเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่เป็นหวัดเป็นไอ แปลกวิวี ยี่สิบปีได้แหละ มาอยู่สวิตก็เพิ่งเป็นสองครั้งนี่แหละค่ะ ประมาณก็โอเค นะคะถือว่าสุขภาพในไปตรวจก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรง ถ้าเราทาน นะคะ ถ้าเราทานสมุนไพรเยอะๆเราก็ช่วย เห็ดป้าเห็ด ตระกูลเห็ดวิวีชอบเห็ดเห็ดดู ซื้อมาอันนี้ซื้อมาจากอิตาลี เวลา อันนี้ซื้อเห็ดมาจากอิตาเห็ดอิตาลีเขาจะอบ เขาจะอบแห้ง แล้วก็มาแช่ใส่น้ำแป๊บ นิดเดียวแล้วก็ลงหั่นหั่นหั่น หั่นลงไปได้เลยในซอสก็ได้นะคะ บอกไปแล้วนะ ตอนแรกเราก็ผัดให้หอม แล้วก็เปิดเลยนี้รวดเร็วทันทีเปิดจุกมะเขือเทศลงไปในหม้อเลยนะคะ ซอส Tomaten ซอสมะเขือเทศ <laughs> Tomaten ว่าซั่น ก็ทำแค่นี้ก็ทานไม่หมดแล้วนี่ นี่ตวง วิตวงแล้วหนึ่งถ้วยนี้ได้เป็น เวลาต้มออกมาได้เยอะนะคะ นะคะ อาจจะอิ่มสองท่านหรือหนึ่งท่าน แล้วแต่เราจะกะปริมาณนะคะ แล้วก็จะใส่คนอไปหนึ่งช้อนโต๊ะ จำเอาไว้นะคะซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชา เกลือ ครึ่งช้อนชา แค่นี้ไม่ต้องไปใส่อะไรมากมาย น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อนชา วิวีไม่ทานผงชูรสนะคะ บ้านวิวีไม่ทานผงชูรส ป๊าด ลาบปลาทูลาบปลา เมนู เมนูฝรั่งไปแล้วว่าสันแถมแถมแถม แถมลาบปลาไหม ลาบปลาทูบ่ แถมลาบปลาไหมวิวีชอบ ชอบทานวิวีเป็นคนอีสานเนาะ คนอีสานนี่คือจังมักลาบมักป่นมักแจวมักเจียว นะคะลาบ ลาบปลา ลาบปลาวิใส่ใส่ใส่ข้าวคั่วด้วยแล้วก็ใส่หอม หอมหอมหอม อันนี้เป็นอะไรคะ โอ้ยอันนี้ต้มไก่ก็ยังเหลืออยู่เดี๋ยวจะอุ่นๆสักหน่อยอันนี้จะเป็น มันเหลือยังไม่ได้อุ่นนะคะอันนี้เมนูส่วนตัวส่วนตัว เนาะบ่มีลาบบ่มีป่นมันบ่จดจวด นะคะเพื่อนชอบเมนูไหนก็ทานเมนูนั้นเลยค่ะ วันนี้จะทำซอส นะคะถ้าเราไปอิตาลีนี่ก็จะมีซอสอย่างนี้แหละ บางที่เขาก็จะทำเป็นรีซอตโต้ สาฝานรีซอตโต้พินสรีนั่นแหละซอส อันนี้เป็นเมนู original จาก อิตาลี italiano โปโลโกโปโลโกพวกพิซซ่านี่ก็ก็จะ อ่าประเทศที่สุดยอด original ก็คือ อิตาลีนะคะนะคะ ทั่วโลกเราก็มาทำแลกเปลี่ยนกันได้ ซอส Tomaten หั่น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 หอมลงไปเลยตั้ง ให้ร้อนๆแล้วก็ขั้นตอนที่สองก็เปิดจุกจุกจุกมะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็เราก็ปรุงตามใจชอบ แล้วก็ใส่เห็ดด้วยใส่เห็ด คือคำว่าเจนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ love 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 สุขภาพเมนูไปกับวีวีเลยปะไปทำกันเลย เมนูนี้เลื่อนออกไปก่อน เมนูนี้ส่วนตัวส่วนตัว ฮิฮิ รักทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ